นี่เราจะมาทำลายพัดสลับสี เป็นลายที่ง่ายๆ เย็บไป ด้านที่จะใช้งาน ด้านล่างใหญ่กองพื้นมากประมาณ ไม่ต้องดึง เย็บลายธรรมดาไป เดี๋ยวเราทำโชว์แค่หน้าเดียวนะ พับสลับสี ผ้าพับกลาง7 อัน 7 เซนติเมตร 2 4 6 7จับชายผ้าขึ้นไป มาร์กจุด อันนี้ก็7 เซนติเมตร 7 อัน 4 5พับผ้ากลาง ระวังชายผ้าแล้วไม่เท่ากัน 2 4 6 7 อัน จับชายผ้าขึ้นไป มาร์ค จกรู จับชายผ้าออกมา7 อัน 2 3 4 5 6 7 อันแล้วก็จบรู พยายามจับผ้าอย่าไกลไม่ต้องกลัวกันฝืนจับผ้าไม่ต้องไกล ครับมีผู้ช่วยก็บอกผู้ช่วยบอกไม่ต้องกลัว รับรอง6 7 8 9 10อันนี้เอา20อัน2 4 6 8 10เอาอีก10อัน1 2 3 4 5 2 4 6 8 10 2 4 15เอา20อัน16 17 18 9 20อันนี้เราเหน็บไปก่อน เหน็บไปก่อนเหน็บไปก่อน ขอสมุดนะพี่ขันนะ เอาลงมาประมาณ10 เซน เราทำลงไปทำจนกว่ามันจะเหลือหมุดแค่อันเดียว ใหญ่เกิน5 เซน แล้วก็จกรู ตรงนี้เราทำเป็นรูปหัวใจก็ได้ทำเป็น สับปะรดธรรมดาก็ได้ พับผ้าครึ่งอย่าจับเกิน1 เมตร ใกล้ๆ จับขึ้นมาจับขึ้นมาจับขึ้นมาฝั่งนี้จับขึ้นมาฝั่งนี้ ขึ้นมา นะอันนี้ลงไปข้างล่างจับนี้ไว้ด้วยจับนี้ไว้ด้วยโอเค เป็นลายที่ง่ายๆพื้นฐาน ปล่อย จับสีเหลือง จับสีเหลืองไป เนี่ย ชายผ้าอันนี้เป็น ชายผ้ายังไม่เท่ากัน จับชายผ้าให้เท่ากันก่อน เนี่ยพยายามดูชายผ้าข้างล่าง แล้วก็ปักหมุดลงไป จับอีก7อัน 5 6 7ละ จับดูลงไป เอาสีเหลือง เอาสีเหลืองข้ามไปฝั่งนี้เอาสีขาวมาข้างนอก จับ แล้วก็จับชายผ้าตัวนี้ขึ้นมา ปักหมุด จับสีขาวก่อนจับสีขาวก่อน7อัน ดึง 1 2 3 4ได้7อัน 5 6 7 2 4 6 7โอเคปล่อย จับอันนี้ขึ้นอันนี้ปล่อยสีขาวปล่อย เอาสีขาวไว้ข้างนอกเอาสีนี้ไว้ใน จับอันนี้ นี่โอเค นะ ดูดิมันได้ไหม พอได้ปุ๊บเอานี่เข้าไป มันจะง่ายกว่า ดูเลยนะออกมาออกมา ออกไปเข้าไป 7 อัน 1 2 3 4 5 6 7 จับไปจับไป จับสีขาวไปจับสีขาวไป จับสีขาวไปนะ สีขาวไป โอเค ดึงไป เราทำโชว์แค่ด้านหน้าด้านเดียว เอาเก็บข้างหลังเลย จับสีเหลืองไป สีเหลืองไป สีเหลืองไป
นี่ เราทำโชว์แค่หน้าเดียวนะครับ เป็นแนวทางพื้นฐาน